สวัสดีตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีสำบายดีสู่ผู้สู่คน ตอนนี้นั่งอยู่ฮ่มไม้ครับ อยู่ข้างทาง ตอนบ่ายครับพี่น้อง เดี๋ยวลงมานาเด้อครับเด้อ มาเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวครับ หลังจากหว่านปุ๋ยเลย 3 มื้อครับ 4 มื้อแล้วครับ ครับ เห็นบ่ครับ ป่าข้าวพี่น้อง ข้าวเฮาก็สิได้ 3 เดือนนะครับ อีก 3 มื้อก็ได้ 3 เดือนนะพี่น้อง กับเมื่อวานก็บ่ได้ลงมาครับ ฝนก็บ่ได้ตกมาหลายมื้อแล้วนะพี่น้อง ลงมาเบิ่งข้าวคือเก่าเด้อครับเด้อ บ่ได้ไปไส เอาหว่านปุ๋ยแล้วก็เริ่มเขียวแล้วนะพี่น้อง เริ่มเขียวดีอยู่ เขียวงามอยู่ครับ เห็นบ่ครับ นั่นแหละครับ ป่าข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งอยู่ฮ่มไม้อยู่เด้อครับเด้อ ปีนี้ก็มีพี่น้องหลายผู้หลายคนบ่นครับ ข้าวเป็นโรคแน่ หญ้าหลายแน่ ฝนบ่ค่อยตกแน่ครับ ถ้าฝนบ่ค่อยตกนี่ข้าวมันก็เป็นโรคเด้ครับ เพราะว่าน้ำในนาบ่เย็นแล้วก็ตกบ่ดีแน่ บางหม่องน้ำเข้าถึงบ่ดีแน่ น้ำไหลบ่ถึงแน่ เกิดหญ้าแล้วก็คุมหญ้ากันดู พอแต่คุมหญ้าดูแล้วพี่น้อง มันก็เกิดข้าวบัด ข้าวเป็นโรค คุมหญ้าหลายข้าวก็บัด ข้าวก็บ่งาม ข้าวบ่แตกกอพี่น้อง บางคนก็คุมสองรอบสามรอบ คุมหญ้าหลายมันก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ แพ้ข้าวครับ บ่ายนี่ก็ลงมาเบิ่งข้าวคือเก่าครับ อยู่นาผู้ข้านี่ก็ดีหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาปังนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เฮ็ดนาปังพี่น้องก็ เฮาบ่ได้เฮ็ดนาปังแล้ว เฮาก็หว่านแห้ง หว่านก่อนหมู่ครับ นี่ครับ เฮาหว่านก่อนหมู่แล้ว ข้าวเฮาก็งาม แตกกอสูงแล้วครับ ก็ดีไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง หญ้าก็บ่มีอยู่ก็ธรรมดา ก็บ่มีปัญหาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ สิพาไปเบิ่งครับ นี่ล่ะพี่น้อง ข้าวที่เฮาหว่านปุ๋ยแล้วครับ เขียวแตกกอแล้วครับพี่น้อง ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยพี่น้อง มันมักห่างๆเด้อครับ นี่ครับ ผู้ข้าสามไว้ แต่กี้มันเป็นเดิ่นเด้ครับพี่น้อง หม่องนั้นเป็นเดิ่นครับ เป็นบวกเลยครับนี่ ผู้ข้าก็สามห่างกัน 40 เซนครับ สามห่างยิ่งดีเด้อครับเด้อ จะไปดำทีดำที เวลาเอาฮวงเนี่ยก็ได้ฮวงบ่ใหญ่ครับ นี่หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วข้าวมันก็แตกกอเขียว มีแต่กอใหญ่ๆครับ กอละ 10 กว่ากีบแล้วพี่น้อง หญ้าก็มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็หังบ่ฆ่าบ่คุมมันแหละ เพราะว่ามันเลยเวลามันนะครับ ก็ข้าวนาปีเฮานี่ก็ประมาณทุกปีกลางเดือนตุลาเนี่ยมันก็มานศอกแล้วพี่น้อง ก็ต้นเดือนพฤศจิกาบางคนก็เกี่ยว บางส่วนมากสิเกี่ยวอยู่กลางเดือนนี่ครับ แล้วก็ตัดหญ้าข้าวก็ตัดช่วงนี้ครับ เดือนสิงหานี่คือบ่ให้ตัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพราะมันสิหล้าแล้วพี่น้อง ถ้าตัดกรกฎาครับ สิงหาเนี่ยก็ เพราะว่าข้าวมันมีเวลาอีก 2 เดือนนะพี่น้อง สิงหากันยานี่ครับ ตุลานี่คือแตะต้องบ่ได้เลยครับ ก็ปลายเดือนกันยาเนี่ยเฮาก็หว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายก็เอาฮวงนะครับ ก็สิบอกทุกคนไว้เด้อครับเด้อ หลังจากเฮาหว่านปุ๋ยแล้วก็น้ำในนาเฮามันก็เขียวลืมๆ พี่น้อง เขียวปุ๋ยครับ เฮาก็แบบใส่ 16-88 หัวงัวผสมยูเรียจักหน่อยเด้อครับเด้อ ถ้าหว่านหล้าหลายมันก็บ่ดีพี่น้อง ข้าวหว่านหล้ามันก็โตยาก มันบ่ค่อยแตกกอหลายครับ เพราะว่าเวลามันสั้น ข้าวนาปีนี่มันสิหว่านหล้า มันก็สิไล่เลี่ยถอกใส่พร้อมกับหว่านหัวปีเด้พี่น้อง ตามที่เฮ็ดมา ปีนี้ก็ประสบปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ สู่ผู้สู่คนประสบปัญหาหลาย บ่ว่าหญ้า บ่ว่าข้าวเป็นโรค ข้าวใบแดง ข้าวเป็นเชื้อรา ข้าวใบแห้ง ข้าวบ่แตกกอครับ สาเหตุเกิดจากฝนครับ ฝนบ่ตกบ่ดีพี่น้อง อย่างของผู้ข้านี่ก็ว่าซ่อมห่างๆ พี่น้องมึงรู้นี่ นี่ จากเป็นเดิ่นเป็นบวกเลยพี่น้อง สร้างมัน 10 กว่ามัดหม่องนี่ จากเป็นเดิ่นเป็นบวกมันแตกกอออก 10 กว่ากอ 10 กว่าลำครับ 10 กว่าต้นพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ ก็ 2 มื้อ 3 มื้อก็สิมาทีหนึ่งเด้อ ช่วงพี่นี่ ช่วงนี้พี่น้อง ครับ พาพี่น้องมาลงมาท่งคือเก่าครับ พาเบิ่งข้าวครับ ทั้งเป็นจังได๋น้อ ทั้งสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษเฮา พี่น้องอพยพออกจากชายแดน สู้ๆ เด้อครับเด้อ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิผ่านไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเฮานี่ก็ถือว่ารักประชาธิปไตยอยู่ครับ บ่ถิ่มราษฎร บ่ถิ่มประชาชน เฮาหวงแหนประเทศเฮาครับ ประเทศอื่นสิมารุกรานเฮานี่ก็ถือว่ายากอยู่เด้อครับเด้อ ประเทศไทยเฮานี่ก็แข็งแกร่งอยู่เด้อครับ เรื่องทหาร เรื่องปกครองประเทศ ก็ถือว่าติดอันดับ 25 ของโลกเลยครับ จาก 170 กว่าประเทศนี่พี่น้อง ก็แข็งแกร่งดีอยู่ครับ เรื่องอาวุธสงคราม บ่ว่าเครื่องบิน บ่ว่ารถถัง บ่ว่าปืนใหญ่เนี่ย เฮาก็ติดอันดับ 25 ของโลกอยู่ครับ ก็ฝากพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจครับ สู้ๆ ครับ เดี๋ยวก็เงียบสงบเองครับ รอสักพักครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดได้มันก็สิสงบได้พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจทุกคนเด้อครับเด้อ สู้ต่อไป คลิปนี้ก็ลงพาพี่น้องลงมาเบิ่งนาครับ ผู้หว่านหล้าก็เร่งหว่านปุ๋ย บ่เร่งหว่านปุ๋ยบ่ได้ เพราะว่ามันหล้าแล้วพี่น้อง อีก 2 เดือนข้าวมันก็สิถอกมา พ่อใหญ่จอยก็บ่เห็นมื้อนี้ บ่ได้ลงมา พ่อใหญ่จอย เหลือแต่เถียงนา ช่วงนี้ก็มีน้ำคลองลงมาอยู่ครับ มาเติมก็เลยมีน้ำในคลองครับนี่ พอได้เป่งเข้าไฮ่เข้านาอยู่ครับนี่ ตอนนี้ทางเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นระบายน้ำลงมาระดับหนึ่งอยู่ครับ เพราะว่าทั้งอุดรทั้งสกลฝนเขาเจ้าตกดี น้ำก็ได้เข้าเขื่อน ทั้งชัยภูมิตกดีกว่าเฮา โชคลาภ พ้องูพี่น้อง โชคลาภ โชคลาภ โชคลาภมันหมาน น้ำก็สิเริ่มลดแล้วพี่น้อง ก็จะขอเป่งน้ำเข้านาก่อนจักหน่อยกันเลยพี่น้องเด้อ หว่านปุ๋ยได้ 3 มื้อครับ 4 มื้อนี่พี่น้อง ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มงามแล้วพี่น้อง ข้าวก็หว่านได้ 4 มื้อนี่พี่น้อง ข้าวก็เริ่มงามเริ่มเขียวแล้วครับ เฮาก็เริ่มสิเอาน้ำเข้าระดับหนึ่งพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันแห้ง บ่ให้หนูกัดครับ คือสิเอาบ่เข้าหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกะถิ่มช่วงไปหลายมื้อแล้วล่ะครับ กะตกทางอื่นครับ ยามมื้อแลงก็สิตกทางอื่น ทางนี้ก็สิบ่ค่อยตกครับพี่น้อง พี่น้องสิพามาเบิ่งผลไม้ชนิดหนึ่ง บางคนอาจสิบ่ฮู้จักครับ นี่ครับ ภาคอีสานเฮามีเด้อครับเด้อ นี่นะ นี่ครับ
เขาเอิ้นบักผักเขียดจะนาครับ ยอดมันเนี่ยเอาไปกินกับลาบกับป่นกับแจ่วได้ครับพี่น้อง บักเขียดจะนาครับ แต่ว่าทางอื่นจักสิเรียกแนวใดบ่ฮู้จักเด้อ ทางบ้านผู้ข้าเอิ้นผักเขียดจะนาครับ นี่ครับ หน่วยมันสุกแล้วพี่น้อง กินได้ครับ กินได้ครับนี่ ผักเขียดจะนานี่กินได้ครับพี่น้อง มันจะเป็นวาวๆ ครับนี่ นี่ หน่วยมัน นี่ครับ หน่วยบักเขียดจะนา ผักเขียดจะนาครับ เบิ่งดูพี่น้องเด้อ นี่ ผักอีสานมีหลายประเภทครับ ยอดมันนี่ครับนี่ ยอดมันนะ เฮาสิเอาไปกินกับป่นกับแจ่ว มันจะเป็นมันๆ ออกมันๆ ฝาดๆ ครับ ต้นพี้แฮงหลายพี่น้องเบิ่งดู นี่ครับ ต้นพี้แฮงหลายครับ ต้นแฮงหลายพี่น้องเบิ่งดู นี่ครับ บักเขียดจะนาครับ เอิ้นผักเขียดจะนาครับ มันจะเกิดเลาะฝั่งห้วย เลาะฝั่งบึง เลาะฝั่งหนองพี่น้อง นี่ครับ หน่วยมัน เป็นหน่วยวาวๆ ครับ มีเม็ดทางใน ยอดมันนี่เฮาก็เอาไปกินกับป่นกับลาบ กับแจ่วก็ได้ครับ ในยอดมัน กินได้ครับ จังหวัดอื่น เอิ้นชื่อแนวใดก็บ่ฮู้จักเด้อครับเด้อ ผู้ข้าเอิ้นบักเขียดจะนาครับ นี่ครับ เอิ้นผักเขียดจะนา ขอย่างเบิ่งนาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ชาวนาถ้าบ่ไปนาจักสิไปไสพี่น้อง ก็มีเท่านี้ครับ ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวัน ฉันทำไร่ทำนา น้ำก็เริ่มบกพี่น้อง นี่ผมเฮาหว่านครับ ปุ๋ย 3-4 มื้อแล้วน้ำเริ่มบก ครับ พอดีก็พอเอาน้ำเข้าแล้วครับนี่ พอเอาน้ำเข้าแล้ว ให้น้ำบกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำบกหนูมันยอง หนูมันยอง ถ้าน้ำมันบกแล้วหนูมันจะยองนะ ถ้าหนูมายองมากัดมันก็จะเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นครับ ถ้าหนูมากัดแล้วมันที่เข้ามันก็จะเป็นเดิ่นเป็นเดิ่น เป็นหม่องเป็นหม่องไปครับ น้ำก็บกลงระดับหนึ่งพี่น้อง สองมื้อมาเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ยังบ่มากะสองมื้อมาเทื่อหนึ่ง มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ถ้าหม่องใดมันบ่งาม มีปุ๋ยก็เอาปุ๋ยมาใส่ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูหม่องนี่ เห็นบ่นี่ น้ำมันบ่หลาย หนูกัดนี่ ข้าวเป็นโรคพร้อมครับ เห็นบ่นี่ นั่นครับ แดงๆ พี่น้อง หนูกัดเด้พี่น้องนะ หนูกัดเด้ครับ น้ำบกบ่ได้ จำเป็นก็ต้องเอาน้ำเข้าพี่น้องเอ้ย หนูมันเริ่มมาหยองอีกแล้ว เฮาก็ดูแลส่ำเฮาดูแลได้นะพี่น้อง ดูแลส่ำว่าเฮาดูแลดีที่สุด ถ้าทุ่มเทหลายมันก็บ่ไหว ลงทุนหลายมันก็บ่ไหวพี่น้อง มันบ่คุ้มค่าเฮาลงทุนไปครับ มึงดูพี่ครับ นี่พี่น้อง มึงดูหนูมันกัดเป็นเดิ่นเป็นเดิ่น เห็นบ่ครับ เอา หนูกัดเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นเลยครับ มึงดูพี่น้อง เห็นบ่แดงๆ อ่ะ ครับ นี่แหละผลงานของหนูครับ หนูมันมากัดพี่น้อง แบบนี้มันต้องเอาน้ำเข้าเต็มพิกัดเขาว่า เอาน้ำเข้าหลายแล้วพี่น้อง หนูกัด บ่ไหว บ่ไหว หนูกัดหลายพี่น้อง ถ้ามันเคยกัดหม่องใดมันก็สิไปแต่หม่องนั้นเด้อครับเด้อหนู หนูเคยกัดหม่องใดมันก็สิไปแต่หม่องนั้นครับ มันสิเข้าตำราเพิ่นว่า เอาหนูไหมจ๊ะ เอาหนูไหมจ๊ะ อะไรจ๊ะหนู หนูเท่าไหร่ เอาหนูไหมจ๊ะ 2,000 จ้า ครับ มันสิเข้าตำราว่าแนวนี้ หม่องใดมีหญ้าเนี่ย เฮาก็ปล่อยเดือนนี่ คือเฮาบ่ฆ่าพี่น้อง แดดก็ถือว่าฮ้อนอยู่ครับพี่น้อง แต่ถือว่าฮ้อนอยู่เด้อครับเด้อ ตอนนี้บ่าย 2 บ่าย 3 พี่น้อง หญ้าที่ตัดไว้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าเที่ยวนี้สิตัดไวอยู่ครับ สิบ่ถ่าให้มันยาวไว มันจะบ่เปลืองน้ำมัน นี่พี่น้อง เฮาเปงน้ำลงนาเลยพี่น้อง นี่แหละหม่องเปงน้ำใส่ครับ มันง่ายครับพี่น้อง ถ้าน้ำในคลองมีเปงง่ายครับ เอาออกก็ง่ายครับ คลองนานี่ก็เอาน้ำเข้าก็ง่าย น้ำออกก็ง่ายครับ ถ้าเอาน้ำออกพู้น เฮาสิออกพู้น เอาออกข้างกกไม้พู้นครับ ถ้าพู้นมันต่ำ เฮาโละตอนลงมันสิไหลพรวดเลยพี่น้อง ชั่วโมงเดียวมันก็เบิดครับ เอาออกเอาเข้าง่ายนาท่งนี่ครับ ง่ายที่สุด เพราะว่านาเฮานั้นมันติดคลองพี่น้อง ข้างบนก็ติดคลอง ติดคลองน้ำ คลองชลประทาน คลองปูนพี่น้อง ข้างบนพู้นติดคลองครับ ทางข้างก็มีคลองระบายน้ำนะครับ นาเฮาสิเอาน้ำง่ายกว่าหมู่ครับ ในขงเขตวิเวกนี่ก็ว่าได้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พาลงมาเล่นท่งไฮ่ท่งนาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาชม ชีวิตชาวนาจังซี่ล่ะครับ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน กะความสำเร็จนี่ ชีวิตชาวนาเนี่ยมันก็ยากพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาตามธรรมชาติ ไปกับน้ำฝน ไปกับอากาศ ไปกับดินฟ้าอากาศ ถ้าปีใดฝนดีอากาศดี ข้าวก็งาม ข้าวบ่เป็นโรคเป็นภัย ถ้าปีใดฝนบ่ค่อยตก ข้าวก็เป็นโรคเป็นภัย น้ำก็บ่เย็นจังซี่ มันก็เฮ็ดให้ข้าวบ่งามบ่หยังครับ ก็บ่ประสบความสำเร็จครับ อย่าจะคิดว่าชาวนาร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดพอได้กินครับ ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ